แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมผมขอกล่าวพูดถึงผู้สนับสนุนในช่องของผมกันสักหน่อยนะผมเลยจะมาแสดงรายชื่อให้ฟังว่ามีใครกันบ้าง โดยสำหรับผู้สนับสนุนเบื้องต้นตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่ได้แก่โทกี้แคสเตอร์ผมก็ยินดีรับสู่การเป็นสมาชิกเบื้องต้นครับผมก็ขอบคุณนะผมแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่ยังสนับสนุนกันอยู่ครับผม ส่วนผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็จะมีเจสันไฟ5233กิจสตูดิโอทีวีโอเวอร์เรดเบอร์ลินแซด OCK 198ไทยคุงเกมเมอร์มหาสมุทรราชฤทธิ์นิวบีคุง คิง TH ตินคุง OP Gamer แล้วก็คนอัปเกรดใหม่ก็คือ P Creative and Review ครับผม SS Bell Sasa ห้องดนตรี ครูสุประชัยสำหรับทุกคนที่เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงครับผมนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจสนับสนุนช่องผมสามารถที่จะกดปุ่มสมัครข้างๆปุ่มติดตามได้ผมเริ่มต้นที่ 35 บาทต่อเดือนก็ผมก็จะได้ป้ายสนับสนุนแล้วก็รูป emote ที่ผมวาดขึ้นมาเองครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับผม
ถ้าเราเหนื่อยล้า
โอโล สวัสดีครับ พบกับรายการ Time TV นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้จะทำคลิปของผมนะฮะ พาชม Minecraft เวอร์ชัน 1.16.100.56 แล้วผมหรือ Minecraft เวอร์ชัน 1.16.100 Build ที่ 7 ครับผมนะฮะ เย่ๆออกมาอีกแล้วผมนะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้มีอะไรอัปเดตใหม่ๆ ผมจะไปเช็คส่วนของตัว Patch Note ให้ดูก่อนว่ามันมีอะไร Patch Note ก็คือเหมือน changelog ย่อๆแล้วก็มี How to play What new ครับผมนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว Patch Note นะฮะ อ่ะ เป็น changelog ย่อแหละ ดูเขาเขียนว่า 1.16.100.6 beta เนาะนะฮะ ถ้าเกิดมันมีไอตัว debug บังเนี่ยผมนะฮะ อ่ะโอเค แล้วก็ข้างล่างเขาเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่ 1.16.100.56 beta โดยใน beta build นี้ทำการแก้บั๊กในส่วนที่คนได้พบเจอกันมาบ้าง แล้วก็ใครที่อ่าน changelog ตัวไปอ่านได้ที่ aka.ms/minecraftbeta แล้วก็ หากพบเจอบั๊กก็สามารถไปรายงานที่ bugs.mojang.com ของผมนะฮะ แล้วก็ถ้าอยากพูดคุยกับคนพัฒนาเนี่ยจะสดเนี่ยก็สามารถไปคุยได้ที่ช่อง #beta and bugs ครับผมนะฮะ ในช่อง discord.gg/minecraft ผมแล้วก็มี บางส่วนที่เขามาให้ดูว่าผมที่เขามาก็จะมีแก้ปัญหาเรื่องเกม crash จากที่เล่นครับผมอันนี้ผมเจอ crash อยู่เหมือนกันเวอร์ชันเนี้ยนะไม่เจอ crash อยู่ครับผม แล้วก็ต่อมาก็ แก้ปัญหาเกี่ยวกับ เวลาการแสดง achievement ครับผมนะฮะเหมือนแสดง mention achievement ถูกต้องมากขึ้นครับผมแล้วก็ตอนนี้ cobblestone ครับผมนะฮะ จะโชว์ว่าผม ingredient stone tool เป็นแบบ default ผมง่ายคือถ้าเกิดเรากดไอ้ตรง stone pickaxe เนี้ยปุ๊บมันก็จะโชว์ cobblestone ก่อนนะผมอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะ แล้วก็เราคอยแนะนำให้คุณคอยสำรองโลกไว้ก่อนที่จะเปิดใน beta ด้วย แล้วก็สำหรับผู้เล่นใน beta เนี่ยสามารถที่จะเล่นด้วยกันได้เฉพาะผู้เล่นอยู่ ใน beta build เดียวกันเท่านั้นจะไม่สามารถใช้งาน Realms ได้นะครับอยู่ใน beta แล้วก็โปรดอย่าลืมด้วยว่าหากมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมสามารถแนะนำไปที่ feedback.minecraft.net แล้วก็ผู้เล่น Android เนี่ยสามารถเข้าร่วม Beta ที่หน้า Google Play Store ในขณะที่ Xbox One เนี่ยกับ Windows 10 สามารถเข้าร่วม Beta ที่ Xbox Insider Hub ก็ผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะก็ถามว่าจริงๆมันมีอะไรเยอะกว่านี้จริงๆคือมันมีอะไรเยอะกว่านี้เยอะเลยครับผมเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่เป็นเรื่องของพวกเทคนิคหรือเป็นพวกคำสั่งหรือพวกการทำ add-on script ต่างๆครับผมวันนี้ค่อนข้างเยอะครับผมนะฮะ วันนี้จะไม่มีอะไรให้เห็นแบบของใหม่อะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้เห็นก็จะเห็นพวกเทคนิคพวกคำสั่งมากกว่าครับผมนะฮะอ่ะโอเคนะทีนี้ ผมจะพาไปเช็คในส่วนของตัวMarketplace สักหน่อยพวกของขายเนาะที่มาวันนี้มีอะไรใหม่ไหมครับผม เช็ครอบหนึ่งนี่ก็มีพวกของใหม่เนาะนะครับนี่นะเผื่อใครสนใจก็มาเช็คดูได้ครับผมนะฮะพวก map ใหม่ซื้อไม่กี่อย่างครับผมนะฮะมา39ครับผมนะฮะอ่ะ SCP Battle นะฮะ What Infinite SCP Battle นะฮะสงคราม SCP ล่ะน่าสนใจครับผมนะฮะ โอเคนี่มันอีเกียอ๋อเป็นอีเกียนั่นเองครับผมนะฮะเป็นสงครามอีเกียครับผมนะฮะ นะฮะโอเคก็น่าสนใจนะอีเกียครับผมนะฮะอ่ะ เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีพวกของต่างๆก็ใครสนใจก็มาเช็คดูได้ครับผมนะครับนี่นะฮะ อีเกียในเกม Minecraft น่าสนใจเนาะนะฮะต่อมาพวก skin pack เช็คสักหน่อยครับผมนะครับปุ๊บมา100ครับผมนะครับนี่นะต้น skin pack นี้เฟี้ยวอ่ะอันที่สองเนี่ยตรงกลางเดี๋ยวเฟี้ยวมากคุณผู้ชมเป็นต้นไม้นะฮะผมเลยว่าอย่างหาผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะนี่ก็ลงมาเผื่อใครสนใจก็ มาซื้อดูได้ครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ ล่า ทีนี้ครับผมจะไปเช็คส่วนของตัว education สักหน่อยครับผมพวกของฟรีเนาะนะฮะว่าจะมีอะไรเพิ่มมาไหมครับผมนะฮะอ่ะปึ๊บปึ๊บรู้สึกว่าจะมี15อันเท่าเดิมคือไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาเนาะเซ็งเป็ดนะผมว่าจะมีอะไรมาใหม่เฟี้ยวๆเนาะ โอเคครับผมนี่นะฮะอ่ะ ทีนี้ผมจะไปเช็คส่วนตัวโปรไฟล์สักหน่อยครับผมนะครับโดยตรง achievement ตอนนี้เขามีการอัปเดตอะไรเพิ่มนิดนึงครับผมนะฮะหลังจากที่เขาต้องการอัปเดต achievement หน้าตาแบบใหม่เนี่ยครับผมนะฮะอ่ะทีนี้ ปกติเนี่ยถ้าจะออกจากหน้าเนี่ยไปต้องกดปุ่มออกถึงจะออกไปได้แต่ตอนนี้สามารถที่จะกด ESC หรือคอนโซลสามารถกดปุ่ม back ออกได้เหมือนกันผมนี่นะฮะไม่ต้องกดที่ปุ่มแล้วก็กลับมาหน้าที่หน้าเมนูหลักก็ผมนะครับนี่จะไม่ได้มาที่หน้าโปรไฟล์เนาะนะฮะอ่ะโอเคนี้ไปที่ พวกของใหม่ที่แต่ง skin เพิ่มมาหน่อยละกันนะผมนะครับนี่อันนี้เป็นชุดผู้หญิงเนาะนะฮะอ่ะใช่ปะเป็นชุดช่างมากกว่าผมนะฮะอ่ะบาริสต้านะฮะชุดชงกาแฟแล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นกางเกงบาริสต้าผมคนชงกาแฟแล้วก็มี เสื้อบาริสต้าครับผมนะนี่ชุดกาแฟเนี่ยแล้วก็มี ชุดเซตของญี่ปุ่นเนาะนะฮะมีตรงหัวแล้วก็มีตรงกิโมโนครับผมนะครับนี่แล้วก็มีรองเท้าอะไรเนี่ย sand bucket ครับผมนะฮะชูรองเท้า ถังทรายครับผมแล้วก็มี รองไอเนี่ยอันกระโปรงของบาริสต้าครับผมนะฮะอ่ะแล้วก็มี หมวกของ beekeeper ครับผมนะฮะอ่ะเหมือน entomologist ในเกมนี่เนาะนะฮะรู้สึกว่าจะ unlock ได้จาก achievement ด้วยครับผมนะฮะอ่ะแล้วก็อันนี้มี ทรงผมใหม่ครับผมสามารถที่จะรับได้เลยครับผมนะครับนี่นะทรงผมใหม่ครับผมกดรับด้วยครับผมปุ๊บ นี่นะผมนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นหมวกก็ผมนะฮะหมวกใหม่เนาะก็เสียตังค์อยู่เหมือนกันโอเคเนาะก็มีของฟรีโผล่มาคือทรงผมใหม่นั่นแหละครับผมนะครับ ทีนี้ผมไปเช็คพวกของพวกผ้าคลุมหน่อยครับผม emote หน่อยครับผมมี emote มีอะไรใหม่ไหม emote รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไรใหม่นะฮะอ่ะแล้วก็ผ้าคลุมมารู้สึกว่าคลุมอันที่มันเป็นลายเนี่ยก็ยังหายไปเหมือนเดิมครับผมนะฮะไอลายพันเค้กหายไปเนาะนะฮะเนี่ยแต่มันมีแค่อะไร legend เนี่ยที่ยังอยู่ครับผมนะฮะอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัว หน้าโปรไฟล์เนาะนะครับโอเคทีนี้ไปเช็คตรง Play Beta สักหน่อยครับผม Play ครับผมนะครับทีนี้ตรง Play Beta ตรง Create Play เนี่ยตรง Create World เนี่ยมันมีฟังก์ชันใหม่เพิ่มเข้ามาครับผมตรงแถวๆ Experimental Gameplay นั่นแหละครับผมโดยเขาทำการเพิ่มตัวนี้เข้ามาที่มีชื่อว่า Experimental Add-on Feature เป็นการใช้งานพวกฟีเจอร์ของ Add-on นั่นเองครับผมนะฮะเหมือนจะแยกพวกสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยออกมาครับผมนะฮะอ่ะก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งแยกไปเลยครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะ ทีนี้ผมจะไปเช็คส่งตัว Friend สักหน่อยครับผมอันนี้เป็นเซิร์ฟนะไม่รู้เป็นเซิร์ฟของเวอร์ชันไหนครับผมนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟหลักครับผมมีให้ขึ้นดูนะแต่ผมจะลองเข้าดูว่ามันเข้าได้ไหมผมจะลอง The Hive เพราะ The Hive มันเล่นในเอเชียเล่นได้ครับผมนะฮะเข้าไปเช็คว่าเล่นได้ไหมครับผม โอเคเข้าไม่ได้เซิร์ฟเวอร์ out of date ก็คือเราไม่สามารถเข้าได้นั่นเองครับผมนะฮะคือเหมือนตัวเซิร์ฟมันยังเก่าอยู่ยังไม่มีเซิร์ฟสำหรับเวอร์ชันนี้นะ ใส่โอเคเนาะทีนี้ ผมอยากรู้จังว่าคนเนี้ยเขาเล่นเซิร์ฟเวอร์ชันอะไรครับผมไปลองเข้าไปจอยดูผู้ชมฮะว่าเป็นเวอร์ชันอะไรครับผม ของซีเนาะน่าจะแอดซีนี่แหละเข้าไม่ได้เหมือนกันนะผมเป็นเขาเล่นเวอร์ชันเก่ากว่าคือน่าจะเล่นตัวเต็มนั่นแหละผมก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะฮะ น่าเสียดายจริงๆคุณผู้ชม เดี๋ยวผมนี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเข้าโลกนิดนึงครับผมไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่จริงๆนะฮะ แล้วก็ไปเช็คกันสักหน่อยว่าจะพูดอธิบายอะไรนิดนึงก็นะฮะ ทีนี้เราก็เข้ามายังในส่วนของโลกที่เราทำการสร้างไว้นิดหน่อยครับผมคือจะมาอธิบายนิดหน่อยครับผมนะโอเคเนาะเดี๋ยวแรกที่เขาบอกก็คือ อันเนี้ยพวก custom ที่เราทำการสร้างขึ้นมา add-on สมมติจะเอามาซ่อมแซมได้คุณผู้ชมซึ่งผมยังไม่ใช้ไม่เป็นนะทำยังไงเขามันเพิ่งออกผมยังไม่สุดผมยังไม่ได้ เข้าถึงมันขนาดนั้นก็ผมแล้วก็อันที่สองอันเนี้ยค่อนข้างที่จะ ยิ่งใหญ่พอสมควรสำหรับคนที่เล่น mod หรือ add-on ก็ผมก็คือตอนนี้ผม เราสามารถที่จะทำ custom model กับบล็อกได้แล้วผมหรือ custom event ต่างๆกับบล็อกได้ครับผมแต่สมัยก่อนมันทำไม่ได้เมื่อก่อนมันจำกัดแค่พวกของที่มีโมเดลอย่างเช่น ป้ายอะไรป้ายกำแพงแบบเนี้ยนะฮะเมื่อก่อนมันจำกัดอยู่แค่นี้ใช่ไหมตอนนี้เราจะสร้าง custom model เองได้ผมซึ่งผมจะเอารูปให้ดูครับผมนะครับนี่นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้เป็นรูปไดโนเสาร์เนาะนะฮะจริงๆมันไม่ใช่ entity มันคือบล็อกนะฮะอ่ะแล้วก็จะมีรูปอื่นที่ผมให้ดูอีกครับผมประมาณนี้ครับผมนะครับ เอาแล้วด้วยตัวนี้ไม่ได้เน้นที่ของที่แบบหวือหวาเพิ่มของหวือหวาที่เราให้เห็นนะแต่ว่ามันจะเน้นเทคนิคมากกว่าครับผมซึ่งจริงๆมันก็หวือหวาแหละครับผมนะฮะสำหรับ ทางฝั่งเทคนิคเนาะนะฮะโอเคครับผมก็ สำหรับใครครับผมที่ต้องอ่านเชิญเต็มเพิ่มเติมผมทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วกันจริงๆมีพวกเทคนิคเยอะกว่านี้อีกอย่างเช่น jukebox อะไรอย่างนี้ก็ลองไปอ่านดูได้สำหรับ ทีนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะช่อง subscribe สำหรับที่ผมขอตัวลาก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。